สวัสดีค่ะ นิกกี้นะคะ นิกกี้เองค่ะสาวแว่นนะคะ เร็วๆนี้นะคะ นิกกี้มีข่าวดีมาบอกนะคะว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ คุณเข้ามาถูกโซเชียลแล้วค่ะ นี่เป็นโซเชียลของออฟฟี่นะคะ แต่ว่านิกกี้มาโพสอะไร เพราะว่าเราสองคนจะไปโชว์ตัวด้วยกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่โคราชนะคะ เอฟ ซี โคราชเจอกัน
เจอกันนะคะ เพราะว่าเราเออมองไม่เห็นพี่ออฟฟี่เอง <laughs> เราจะไปสร้างสีสันให้กันในงาน งานชื่องานอะไรนะคะพี่นิกกี้
เป็นงานรถหลากสีนะคะ
ใช
ซึ่งจะร่วมรถแต่งสวยมากที่คนโคราชต้องไปกันที่ถนนนะคะ รู้สึกว่าอะไรนะ ราชพฤกษ์ แปดสิบ ปี
อืม ไปเจอกันเพราะว่าไม่ใช่มีแค่เราสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
มีสาวเซ็กซี่ถึงกี่คนนะห้า
อีกสามท่าน
เอาอีกสามท่านเป็นห้าใช่
อาจะมีคะแนน
มีคะแนน มีไอติม
ไอติมซิสกะ
มีเซ็กซี่กะ แล้วก็อ่ะครบแล้วแล้วก็เราสองคนนะคะ
อ่า
ใครอยากเจอไปได้ไปได้ไปได้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็จะถึงแล้วนะ
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปได้ไม่เก็บตังค์
ถูกแล้ว แต่ตอนนี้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  ตอนนี้อยู่ที่พารากอนนะคะ
เออ พารากอน
เด็กๆ ใครอยากเล่นเกมนะคะ มีพรุ่งนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะจ๊ะ
ค่ะ
มาวันนี้ทันมาเลยนะคะ มาเจอกับเราที่บูธ เอ็น เพ นะคะ อยู่ตรงกลางเลย
ใช่แล้ว
มาเจอกันได้
ไว้เจอกันนะคะ แล้วก็ชาวอุดรอย่าลืมเจอนิกเอ้ยคอฟฟี่ด้วยนะคะ
ใช่ มอเตอร์โชว์อุดรต้นเดือนต้นเดือนหน้านะคะ
อ่า อ๋อ
สองถึงสิบ พฤศจิกาค่ะ เจอกัน
บ๊ายบาย
เอาขนมมาฝากเขาด้วย รู้ปะ
ไปไลฟ์ถุงนะ
นะ ทำปากจูก่อน